Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking. I've known you for 2 days, I'm sorry I forgot your name, and it's not your fault, but just believe my heart is breaking into two.
เดินหาเที่ยวเรื่อยเปื่อย สวัสดีครับเพื่อนๆผมเล็กสิงห์บุรีครับพบกันอีกเช่นเคยกับรายการ2ล้อพากินพาเที่ยวครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ๆฮาร์ดทูเวลนะครับพี่เปียกเฮียปูยิปซีนะครับพี่เปียกออมสิน
Okay.
เติมแล้วย้อนไปเติมเลยดาบชาสิงห์บุรีนะครับแล้วก็พี่เจี๊ยบตุ๊กต้มท่าช้างครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 แล้วนะฮะวันนี้ออกกันแต่เช้านะครับที่หน้าบ้านยิปซีครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปกินมื้อเช้าก่อนเลยครับไปกันเลยครับเพื่อนๆกับผมเล็กสิงห์บุรีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามรายการ2ล้อพากินพาเที่ยวครับผมเล็กสิงห์บุรีนะครับพบกันอีกเช่นเคยครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ครับเพื่อนๆวันนี้ครับวันอาทิตย์ก็นัดกันไปขับขี่กันครับกับพี่ๆ Hard2Well นะครับ วันนี้ก็เดินทางด้วยกัน5คันนะครับเป้าหมายที่เราจะเดินทางวันนี้เราก็จะไปกินมื้อเช้ากันก่อนเลยนะครับ
Okay.
วันนี้ก็นัดกันที่บ้านเฮียปุ๊นะครับบ้านยิปซีครับก็ต้องแจ้งเพื่อนๆแฟนรายการด้วยนะครับที่จะมาใช้บริการที่ร้านยิปซีช่วงนี้สถานการณ์โควิดครับร้านปิดให้บริการชั่วคราวนะครับ ก็โควิดคงจะซาเร็วๆนี้แหละครับวันนี้เราก็ขับขี่กินเที่ยวครับขับขี่กินลมชมทุ่งกันแถวบ้านเราเนี่ยแหละฮะจังหวัดลพบุรีครับเพื่อนๆมื้อเช้าวันนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนๆแฟนรายการไปทานของอร่อยๆกันครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่รสเด็ดนะครับอยู่ที่ท่าโขงครับจังหวัดลพบุรีครับ ไม่ไกลครับเพื่อนๆ จากเมืองสิงห์บุรีไป26กิโลครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆแฟนรายการไปกินก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดเจ้านี้เปิดมากว่า38ปีแล้วนะครับ รุ่นที่2แล้วครับวันนี้ก็จะไปกินมื้อเช้ากันที่ท่าโขงนะฮะ จังหวัดลพบุรีแล้วเราก็จะมุ่งหน้าเดินทางต่อนะครับไปจุดชมวิวนะครับ270องศาที่เขาพญาเดินธงครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับเพื่อนๆที่เขาพญาเดินธงกับที่เมืองสิงห์บุรีก็ไม่ไกลกันครับประมาณ80กว่าโลครับถึงที่เขาพญาเดินธงอำเภอพัฒนานิคมครับ หลังจากเข้ามาที่ตัวท่าโขงแล้วนะครับก็มุ่งหน้าวัดท่าโขงนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยก็จะอยู่เยื้องๆกับวัดท่าโขงครับเป็นร้านดังนะครับร้านเก่าแก่ที่เฮียปุ๊ มากินเป็นประจำนะครับเฮียปุ๊การันตีครับร้านนี้สุดจัดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะครับที่เปิดมากว่า38ปีแล้วนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่2แล้วนะครับเป็นร้านบ้านๆครับแต่รสชาติไม่บ้านๆเลยครับไปดูหน้าตากันเลยครับว่าอร่อยแค่ไหนครับเพื่อนๆ
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ท่าโขงครับ ตรงหน้าวัดไลเดี๋ยวเราไป กินก๋วยเตี๋ยวไก่กันนะครับมื้อเช้าวันนี้ ต้นโภชนาก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับมื้อเช้าวันนี้เราก็ รอเตี๋ยวไก่กันก่อนครับเพื่อนๆ
เนี่ยแหละครับเพื่อนๆต้นโภชนาเตี๋ยวไก่ครับ ถ้าเป็นชาวบ้านแถวนี้นะครับคนพื้นที่ก็จะเรียกว่าร้านเตี๋ยวไก่ท่าโขงนะครับร้านนี้ก็ให้บริการมาแล้วกว่า38ปีครับย่างเข้าปีที่39แล้วนะครับ รุ่นที่2แล้วล่ะครับ สุดจัดครับที่เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่นี่น่องเป็น เน้นๆเลยนะครับอย่างที่เห็นเลยเพื่อนๆแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงนะครับชามหนึ่ง30 บาทครับ ไก่เต็มน่องเลยนะครับชิ้นใหญ่เลยสะโพกไก่ นะฮะวันนี้ก็ มื้อเช้าก็ฝากท้องกันไว้ที่ร้านต้นโภชนาครับ เป็นร้านเตี๋ยวไก่ท่าโขงรสเด็ดนะครับที่สุดจัดครับ ใครแวะผ่านไปผ่านมาจังหวัดลพบุรีแวะมากินครับ ต้นโภชนาเตี๋ยวไก่หรือเตี๋ยวไก่ท่าโขงครับ
มื้อเช้าอิ่มแล้วครับกับที่ร้านต้นโภชนานะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เปิดมาแล้วกว่า38ปีนะครับ เดินทางกันต่อเลยนะฮะ เดี๋ยวเป้าหมายที่2ครับเขาพญาเดินธงครับเพื่อนๆ
หลังจากได้เติมพลังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมื้อเช้าวันนี้ครับเตี๋ยวไก่ท่าโขงนะครับ ก็ได้รับการแนะนำโดยเฮียปุ๊ยิปซีนะครับ เฮียปุ๊เดิมแกก็เป็นคนท่าโขงเนี่ยแหละครับแล้วก็จะรู้จัก ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยรสดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมหลายๆร้านนะครับร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับได้ข่าวมาว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดท่าโขงด้วยนะครับอยู่ปากซอยอยู่แถวแถววัดไลเนี่ยแหละครับเยื้องๆกับวัดไลเดี๋ยว EP หน้าจะไปรีวิวก๋วยเตี๋ยวเป็ดท่าโขงนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ท่าโขงครับฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆแฟนรายการนะครับแวะผ่านไปผ่านมามากินได้ครับต้นโภชนาเตี๋ยวไก่ท่าโขงครับ หลังจากอิ่มท้องกันแล้วนะครับเราก็เดินทางกันต่อเลยนะครับถึงแยกบางงาเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองลพบุรีนะครับวันนี้เราผ่าเมืองกันไปเลย ผ่าน3วงเวียนนะครับวงเวียนศาลพระการวงเวียนพนาลายนะครับวงเวียนสระแก้วนะครับถึงแยกพัฒนานะครับเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ วันนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกด้วยกัน5คันนะครับนำทีมโดยเฮียปู้ยิปซีครับ ดาบชาสิงห์บุรีครับพี่เจี๊ยบตุ๊กต้นท่าช้างนะครับพี่เปียกออมสินและ ผมเล็กสิงห์บุรีอีกเช่นเคยครับ EP นี้ก็ EP ที่25แล้วนะครับเพื่อนๆก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆครับทำไว้ดูเก็บไว้ดูเป็นสตอรี่นะครับหลังจากเราเดินทางผ่านเมืองลพบุรีมาแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆว่าจะเจอห้างแมคโครนะครับแล้วก็แยกไฟแดงพัฒนานะครับเลี้ยวซ้ายครับมุ่งหน้าอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ และอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันหยุดสุดสัปดาห์ครับที่เราจะได้มารีแลกซ์ขับขี่นะครับ นวดยางกันนะครับขับขี่กินลมชมทุ่งนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดในช่วงเสี่ยงอยู่นะฮะเราก็ เที่ยวในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยแหละครับแล้วก็มีมาตรการนะครับในกลุ่มตามที่เราตกลงกันไว้นะครับล้างมือบ่อยๆนะครับสวมแมส หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับที่เราลงจากรถหรือว่าคุยกับใครต่างถิ่นเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ก็ช่วยๆกันครับโรคระบาดจะได้หมดไปโดยเร็วนะครับ และเดี๋ยวหลังจากเราจบทริปนะครับวันนี้เราก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายกันนะครับ ว่าวันนี้เราใช้จ่ายอะไรไปบ้างนะครับหมดไปเท่าไหร่นะครับเมื่อเช้าก็เติมน้ำมันไป200 บาทครับสำหรับทริปลพบุรีวันนี้แล้วก็ทานมื้อเช้าไปอีก30 บาทครับก๋วยเตี๋ยวไก่เป๊ปซี่อีก1ขวดนะครับตอนนี้ใช้เงินไปแล้ว240 บาทครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเขาพญาเดินธงกันต่อเลยนะครับ ที่เขาพญาเดินธงนี่ก็เป็นจุดชมวิวนะครับเมืองลพบุรีนะครับมองเห็นวิวสวยงามมากๆเลยครับ ก็จะมีจุดชมวิวเป็นจุดๆไปนะครับ มีอีกจุดหนึ่งที่เป็น signature เลยนะครับที่มีพระยืนนะครับเราดูตามรูปแล้วเราก็หาข้อมูลแล้วก็ ดูว่าเส้นทางที่ขึ้นเขาเนี่ยลำบากไหมนะฮะช่วงนี้เส้นทางดีครับมีทั้งลาดยางแล้วก็มีขรุขระบ้างนิดหน่อยแต่ว่าขับขี่ถึงบนเขาเลยนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะเป็นทางลูกรังแดงนะฮะตอนนี้ก็ลาดยางหมดแล้วนะฮะ และรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถขับขี่ขึ้นมาได้ถึงบนยอดเขาเลยครับเพื่อนๆ ที่เขาพญาเดินธงนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เหมาะกับการขับขี่ขึ้นเขาครับระยะทางจาก ตีนเขาขึ้นเขาไปนี่ประมาณ4กิโลครับไม่ไกลครับเพื่อนๆ และที่เขาพญาเดินธงเนี่ยก็เป็นจุดแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงถ้วยพระราชทานนะครับทุกๆปีก็จะมาจัดกันที่นี่แหละครับ สายนักปั่นก็จะรู้ดีเลยครับสำหรับเขาพญาเดินธงเนี่ยมีความชัน นะครับส่วนหนึ่งนะครับไม่ชันมากครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นได้ถึงบนยอดเขาเลยครับเพื่อนๆ ทางดีแล้วครับตอนนี้ ผมเคยมาเมื่อ2ปีก่อนนี่ก็ยังเป็นทางลูกรังอยู่นะครับตอนนี้ ทั้งลาดยางเทปูนถึงยอดเขาเลยครับวิวสวยมากๆครับเพื่อนๆและอากาศดีอีกด้วยครับที่เนี่ยมีจุดชมวิว270องศาครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆแฟนรายการไปดูบรรยากาศด้านบนเขาพญาเดินธงกันนะครับและด้านบนนะครับก็ยังมีสำนักสงฆ์นะครับวัดหนองนานะครับเพื่อนๆที่อยากจะกางเต็นท์นะครับขออนุญาตกับทางสำนักสงฆ์นะครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าได้นะครับวิวดีอากาศดีด้วยนะครับที่เขาพญาเดินธงครับเพื่อนๆ
นี่ก็จุดชมวิวจุดแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งครับ ไฮไลท์เลยที่ มีพระยืนนะฮะอยู่ตรงนู้นอยู่ ทางทิศนู้นนะฮะค่อยๆเดินไปฮะเสียวสูง ก็ คุ้มค่าวันนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์ เขาพญาเดินธงครับ ดาบชาหายไปไหนเนี่ย
ไปทางโน้น
เราก็เลาะไปเรื่อย อากาศเย็นนะช่วงนี้โอเคอ่ะ ผ่าน จะไปดูอีกไฮไลท์จุดหนึ่งนะจุดชมวิวที่ ในรูปนะฮะพระยืนที่มีพระยืน แต่จุดนี้มันเป็นจุด สูงสุดแล้วก็ถ้าเกิดในรูปเนี่ยมันเป็นชายธงด้วยนะ ตรงนี้มันเป็นชายธงเนี่ยที่เราจะเดินไปเนี่ย
นี่แหละครับเพื่อนๆก่อนจะถึงจุดชมวิว 270 องศานะครับ แวะไหว้พระสักการะหลวงปู่หินก่อนครับแล้วเราก็เดินไปอีกประมาณ 30 เมตรครับก็จะถึงจุดชมวิว 270 องศาครับเพื่อนๆวันนี้ก็อากาศดีมากๆเลยนะครับที่เราได้มาเขาพญาเดินธงนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9:30 นนะครับที่เราขับขี่ ออกกันมาตั้งแต่เช้านะครับมาถึงที่เขาพญาเดินธงตอนนี้ 9:30 นครับหมอกบางๆครับไม่หนามากนะครับ แต่ทัศนวิสัยในการมองเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นฟ้าโปร่งๆเนี่ยสามารถมองเห็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้เลยนะครับ วิวสวยครับเพื่อนๆตามที่เห็นในคลิปนี้แหละครับ มีโอกาสแวะมาขับขี่แล้วก็ขึ้นมาด้านบนนี้ครับสะดวกครับ ถนนทำดีแล้วครับทางดีแล้วนะครับ รถยนต์มาได้นะครับมอเตอร์ไซค์มาได้ขึ้นมาถึงบนยอดเขาเลยครับมาไหว้พระสักการะ สำนักสงฆ์วัดหนองนาเนี่ยแหละครับที่อยู่ด้านบนนะครับ และถัดไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มีจุดชมวิวที่เป็นหน้าผาเขาพญาเดินธงเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับมองเห็นอำเภอพัฒนานิคมเลยนะครับเห็นเส้นทางสัญจรนะครับหมู่บ้านในชนบทอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเราเนี่ยแหละครับวิวสวยครับเพื่อนๆไม่ไกลจากสิงห์บุรีครับที่เราขับขี่มาผมก็ให้วิวที่นี่เป็นจุดชมวิวเนี่ยให้100 คะแนนเต็มเลยนะครับ ไม่มีที่ติเลยครับเพื่อนๆตามบรรยากาศเนี่ยแหละครับขึ้นมาด้านบนเนี่ยอากาศเย็นสบายมากครับเพื่อนๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตอีกวันหนึ่งครับได้มาขับขี่กินเที่ยวแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยแหละครับ
สดชื่นครับอากาศดีมากเลย เขาพญาเดินธงมากันให้ได้ล่ะมาพิชิตยอดเขาพญาเดินธงครับไม่ไกล จากกรุงเทพ สิงห์บุรีมาก็ไม่ถึง100 กิโล
ใครจะไปเนี่ย เอ้ย ซนยังไหน อ๋อ พี่เปียกนี่เล่นเสียวอยู่เรื่อยเลย ใครจะไปเนี่ยลูกเนี้ยเนี่ย เนี่ยแหละครับเพื่อนๆกับวิวบรรยากาศ สุดฟินนะครับด้านบนเนี่ยอากาศดีมากๆเลยครับเพื่อนๆ เขาพญาเดินธงครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ เดี๋ยวเราก็แวะเข้าห้องน้ำกันที่นี่เลยนะครับและเดินทางกันต่อครับเป้าหมายต่อไปครับสถานีรถไฟโคกสลุงครับ หลังจากเราได้มาสูดโอโซนบริสุทธิ์บนเขาพญาเดินธงกันเรียบร้อยแล้วนะครับไหว้พระสักการะหลวงปู่หินบน จุดชมวิว 270 องศาเขาพญาเดินธงเสร็จแล้วเป้าหมายต่อไปครับเราก็จะไปสถานีรถไฟโคกสลุงครับ ตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับเราจะไปเที่ยวทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเมืองไทยกันนะครับ แล้วเราก็จะไปสรุปค่าใช้จ่ายกันใน EP ต่อไป EP ถัดไปเนี่ยแหละครับ EP ที่ 26 นี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมแฟนรายการที่เข้ามาดูใหม่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง Hardwell Channel ให้ด้วยนะครับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับไปรับชมกันตอนต่อไป EP หน้านะครับ EP 26 ครับ ไปทานอาหารป่ารสเด็ดกันที่พัฒนานิคมซอย 12 ครับร้านยุพินอาหารป่านะครับไปตามหาทอดมันปลากายรสเด็ดกันครับ สำหรับ EP นี้ผมเล็กสิงห์บุรีและพี่ๆฮาร์ดเวลก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ